ย่าร้านนี้แหละที่ตำไทยอร่อยอร่อยอ่ะ
จริงเหรอ
ทำไมไม่เห็นอร่อยเลยอ่ะไม่หวานเลยไม่เห็นอร่อยเหมือนที่เขาล่ำลือเลยอ่ะ
ปกติมันอร่อยกว่านี้อ่ะโห
อยากได้หวานใช่ไหม
โอ๊ยป้า
เดี๋ยวก็บอกไม่หวานพอเติมน้ำตาลให้ก็บอกว่าหวาน
เจ๊ปูปลาร้าของฉันได้หรือยังอะเจ๊ฉันรอนานแล้วนะเจ๊ ฉันเน้นเปรี้ยวนะเจ๊เอาอีกเร็วเจ๊เจ๊เร็วๆได้ไหมฉันหิวแล้วอ่ะ หิวแล้วเจ๊ ของฉันละเจ๊เจ๊ของฉันละเจ๊ของฉัน
จะฟังรู้เรื่องไหมเนี่ยเห็นใจแม่ค้าหน่อยเอาทีละคนได้ไหม
อ่ะขาดอีกจานหนึ่ง
เอ้าตกลงใครมาก่อน ตำอะไรเราอะ
ไทยครับ
เราอะ
ปูปลาร้าค่ะ ตำไทยเผ็ดแต่ไม่เผ็ดน่ะมีไหม
ตำไทยเผ็ดแต่ไม่เผ็ด
ใส่พริกเม็ดเดียวเร็วๆด้วยนะฉันมาคนแรกนะ หนูรอโต๊ะนะเจ๊
นี่ฉันมาก่อน ได้จานเดียวอยู่
อาจารย์จ้าจ้า
อย่าลืม
จะไปนั่งกินรอนะ
เจ้านายฉันสั่งมาแล้วเนี่ย
เจ้านายสั่งมาแล้วใช่ไหม
ไวๆนะเจ๊
จ้าจ้าจ้ารอก่อนนะจ้ารอกันก่อนนะใจเย็นๆนะแม่ค้ามีแค่สองมือเองจ้า อีหนูเสื้อส้มๆมาเอามาเสร็จแล้วมา ใส่ถั่วไหม
ไม่ใส่เจ๊
ไม่ใส่เอาไปเอาไป
ขอเปรี้ยวๆนะเจ๊ใส่มะนาวเพิ่มอีกดิ
เอาไปบีบเองไป
เอ้า
ผักแหนมเอาไหม
ไม่เอา
เจ๊ไก่ย่างมีเปล่า
ไก่ย่างหมด ไก่ย่างหมดไส้ย่างหมดนมย่างหมด รอก่อนรอก่อนไข่ดีมากเลย จำไม่ได้ใครเอาเปรี้ยวนะ เปรี้ยวใช่ไหม
โอ้ยเหมาะ
อร่อยอ่ะ
อย่าหมดแล้วขอแบ่งมือ
เป็นมืออะไร
มาเลยขอเลยขอเลยขอหมดแล้ว
อร่อยมาก
อย่าแย่งได้ไหมอ่ะ
โอ้ยพี่แจทำอะไรเนี่ย
นั่นนั่นนั่นมันเฮียมาแล้วของแสบๆเฮ็ดเฮียเบิดตีซะบ่ มันกินดีๆนะ ได้ ยัง
พี่แจงชอบแย่งอ่ะ
เนาะ
อย่ามาเลเด้ออย่ามาเลเด้อสอกเด้สอกเด้
ต้องมายุ่งของฉันเลยนะ
หยุดเลยนะ หยุดเลยนะ
เจ๊ส้มตำอร่อยมากเวอร์สุดๆแบบเวอร์มากๆอ่ะนี่ค่าส้มตำ เดี๋ยวฉันจะแวะมากินอีกนะจ๊ะ bye bye
ถ้าหล่อนสวยนะจ๊ะ
เจ๊ จ้าค่ะส้มตำส้มตำอร่อยมากเลยเจ๊แบบกินแล้วน้ำลายแบบพุ่งกระจายเลยเจ๊
สวยแล้วยังพูดจาดี bye bye จ้ามากินใหม่นะจ๊ะ
ได้เลยเจ๊
เดี๋ยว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 
เหยียบตีนเจ๊ค่ะหนูจ่ายก่อนส้มตำเจ๊แซ่บแห้งที่สุดของสามโลกเลยค่ะ นี่ค่ะ100
100ทอน
สิบอกบ่ต้องทอนกันเลยค่ะแซ่บแห้งหนูอยากได้รสชาติแบบนี้แหละอยากได้มาโดนหลงแต่ไม่อยู่กรุงเทพนี่บ่ได้กินรสชาติแบบนี้เลยเจนี่ตำดีดี ไปกันเด้อค่ะเจ
ไปโอ๊ยป้าเจ้า เหมาะขนาดตำส้ม ล้ำ เหมาะสุดยอด แซ่บเผ็ด ส้ม
เจ้า
เค็ม เหมาะ
คนเหนือก็นาฮัก
ไปแล้วนะเจ้าไว้มากินไหมสวัสดีเจ้า
โอ้ย อีกแล้วอ่ะ กินกันยังไงเนี่ยมันเลอะเทอะขนาดเนี้ย เฮ้ย กินไม่เหลือไม่ว่า ไม่เก็บให้ด้วย ก็บอกแล้วว่าที่ร้านน่ะ เสิร์ฟให้แต่เก็บเองไม่มีใครเก็บให้สักคนเลย ลูกจ้างก็ไม่มี ค่าแรงเดี๋ยวนี้มันแพง ใช่ว่าส้มตำจะขายกำไรดีนักหนา ผ้าเช็ดโต๊ะมาก่อน
วันนี้อากาศดีจัง โอ้ยหิวอ่ะชวนยาย่าไปกินส้มตำดีกว่า ยาย่าไปกินตำไทยที่ร้านส้มตำใหม่ในหมู่บ้านไหมอร่อยมาก ส่งสติกเกอร์ไปด้วยนี่
หุยสติกเกอร์น่ารักอ่ะ
ยาย่าไปกินตำไทยที่ร้านส้มตำใหม่ในหมู่บ้านไหมอร่อยมาก
โอเคได้เลย
ยาย่าร้านนี้แหละที่ตำไทยอร่อยอร่อยอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
ใช่แล้วจ้ะ
ป้าคะงั้นเอาตำไทยที่หนึ่งค่ะขอใส่ถั่วนิดเดียวแล้วก็พริกเม็ดนี้แล้วก็พริกเม็ดนี้กับมะเขือเทศลูกนี้ลูกนี้แล้วก็ลูกนี้ค่ะ
อ่ะหยิบมา
หนูขอเอาตำไทยเหมือนกันค่ะ หนูขอพริกแต่สีแดงนะคะสีแดงแบบแดงสดแบบแดงแบบเนี้ยค่ะ
หนูเอา มันลูกนี้ค่ะ
ไปนั่งรอค่ะ
โอเคค่ะ
เม็ดเดียวค่ะ
ไปไป
ถั่วเม็ดเดียว พริกสีแดง ใส่น้ำปลาหน่อย ชูรสหน่อย น้ำตาลหน่อย อ้าว ตายแล้วน้ำตาลหมด เอาไงดีเนี่ย ไม่ต้องใส่แล้วกัน เด็กวัยรุ่นเขาไม่กินหวานกันหรอกนะใช่ไหมจ๊ะ น้ำตาลไม่มีแต่ก็อร่อยได้อยู่ แค่นี้แหละเรียบร้อย2 จาน
วันนี้น้ำมันใสๆแปลกๆ เป็นไง
มีแต่เปรี้ยวกับเผ็ดไม่มีหวานเลยอ่ะ
หรอปกติมันอร่อยกว่านี้ป้าคะทำไมวันนี้มันไม่อร่อยเลยอ่ะ
เดี๋ยวสมัยเนี้ย เด็กกำลังโตใครเขากินหวานกันเขาไม่กินหวานกันแล้ว
ป้าแต่ว่าปกติมันอร่อยกว่านี้อ่ะโหไม่จ่ายตังค์นะแบบเนี้ย
มันไม่อร่อยเพราะอะไร
ก็
ไม่หวาน
อ๋อก็มันไม่หวานอ่ะ
อยากได้หวานใช่ไหม
เผ็ดไม่อร่อยเลยเนาะ
อยากได้หวานใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยป้าทำอะไรอ่ะ
ก็น้ำตาลไง
โอ๊ยป้า ทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ก็อยากได้หวาน
มันก็หวานตายพอดี
อ๋อดิป้าใส่น้ำตาลซะเยอะเลยอ่ะ
จะกินไม่กินเรื่องมากเดี๋ยวก็บอกไม่หวานพอเติมน้ำตาลให้ก็บอกว่าหวาน
แบบนี้มันกินไม่ได้หรอกป้า
โอ๊ยกินแบบนี้กินไม่ได้หรอกไม่จ่ายตังค์ด้วยนะ
จะไม่จ่ายตังค์ได้ยังไง
เอ้าก็ป้าทำแบบนี้หนูก็ไม่จ่ายตังค์สิ
มาเดี๋ยวแก้ให้ เรื่องอะไรจะหลอกกินฟรีเหรอไง รอก่อน
โอ้โห
อะไรอ่ะ
ถ้ายกไปตั้งแต่แรกก็ดีแล้วอะ
แหม เดี๋ยวเอาหวานเดี๋ยวเอาไม่หวาน ใครจะไปตำใหม่ให้โง่ล่ะ ก็เอานี่แหละ ก็ไปคลุกคลุกคลุกเหมือนเดิม คลุกเข้าไป ก็อยากได้หวานใช่ไหมจ๊ะก็คลุกเข้าไปคลุกเข้าไป แล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม แค่นี้แหละ อยากได้หวาน เรียบร้อย ก็จัดจานสวยๆ <laughs> ส้มตำจานใหม่ ก็เรียบร้อยแล้ว
อืม
ไหนดูสิอันนี้ตำใหม่เลยใช่ไหมป้า
ตำใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
โอเค
อืม อร่อยมากหวานกำลังดีค่ะ
โอ้ใช่ไหมหวานกำลังดีเลยค่ะป้า งั้นเดี๋ยวหนูไปจ่ายตังค์ตรงนู้นนะคะ ย่ามะเขือเทศจุกๆโอ้โหฟินฟิน กำลังดีเลยเนาะ
กำลังดีป้าเขานี่ตำเก่งจริง ป้าอร่อยมากเลยค่ะ ป้าคะนี่ค่ะ
อร่อยมากค่ะป้าอร่อยกว่าเมื่อวานอีก
ใช่ค่ะอร่อยสุดๆค่ะ
งั้นเดี๋ยวมาใหม่นะจ้าวัน
ค่
เดี๋ยวมาอุดหนุนให
หลัง
ะ
ม่นะคะ
โอ้โห นี่ใช่ส้มตำเจยูไหมครับ
ใช่จ้ะ
โอ้ยที่เขาล่ำลือกันเยอะๆแล้วสิ
เขาล่ำลือกันว่าอะไรล่ะจ๊ะ
ว่าเจ๊อะตำส้มตำแซ่บมากเลยอะ
แหนละสิเอาตำอะไรดีจ๊ะ ตำไทยตำปูปลาร้าตำข้าวโพดตำผลไม้
เป็นคนไทยก็ต้องตำไทยสิเจ๊
เมนูดังของร้านเลยจ้ะ
ว่าแต่เจ๊มีถั่วไหม
มีก็ตำไทยก็ต้องใส่ถั่วสิจ๊ะ
มีถั่วไหม งั้นโอเคเอาถั่วนิดเดียวพอนะเดี๋ยวผมไปนั่งรอ
เดี๋ยวเอาไปส่งไหม
เอาใส่จานเจ๊เอาไปนั่งรอนะ
ไปรอก่อนไหม
ครับ
<laughs> แหมไอ้หนุ่มคนนี้มันหน้าตาจิ้มลิ้มแฮะ อ้าว ลืมไปน้ำตาลหมด <laughs> เด็กหนุ่มเขาไม่กินหวานกันหรอก ก็ไม่ต้องใส่น้ำตาล มาแล้วจ้ะ
แซ่บไหมเนี่ยเจ๊
แซ่บสิลองชิมดูก่อนนะ
โอเค ไหนดูซิจะสมที่เขาล่ำลือหรือเปล่า ทำไมไม่เห็นอร่อยเลยอ่ะ มีแต่เค็มกับเผ็ด รสชาติหวานหายไปไหนเนี่ย ไหนลองอีกคำสิ ชัวร์แล้ว ไม่อร่อยเลย จริงๆเลยเนี่ยมีแต่เค็มกับเผ็ด ไม่หวานเลยไม่เห็นอร่อยเหมือนที่เขาล่ำลือเลยอะ
พ่อหนุ่มอร่อยไหมจ๊ะ
เก็บตังค์เลยนะเจ๊เดี๋ยวฉันวางตังค์ไว้บนโต๊ะนะ
วันหลังมาอุดหนุนใหม่นะจ๊ะ อะไรแค่ไม่มีน้ำตาลมันจะไม่อร่อยได้ไง ทำไมมันเหลือตั้งเยอะอะ แค่ไม่ใส่น้ำตาลเอง
โทรชวนตองไปปั่นจักรยานดีกว่า
ฮัลโหล
ฮัลโหลตอง
ฮะพี่วินเนอร์เหรอ
ใช่ไปปั่นจักรยานเล่นกับพี่เปล่า
ได้ที่ไหนอะ
เจอกันที่สวนสาธารณะนะ
โอเคเจอกัน
เออวันนี้อากาศดีเนาะ
เออเย็นสบายมากเลย
เออใช่
ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
เออพี่ก็คิดว่างั้น
แดดกำลังดีเลย
ใช่แบบรับวิตามินมาก
วิตามิน
เห็นไหมพี่ชวนมาปั่นที่สวนสาธารณะเป็นไงเอ้ยหยุดหยุดหยุดตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวโอเคทำไม
พี่ว่านะเราไปกินส้มตำร้านเจยูกันดีกว่าในหมู่บ้านอะ อยากกินมากเลยวันนี้หิวข้าวยังไม่ได้กินอะไรเลย
ส้มตำร้านเจยูอะนะ
เออเขาลือกันว่าอร่อย
อ๋อ
เชื่อพี่
ได้ งั้นเดี๋ยวหนูขอไปล้างมือก่อน
เออปะงั้นเราไปล้างมือก่อน
ขอล้างมือก่อน โอ้ยป้าค่ะเอาตำไทยถ้วยหนึ่งค่ะ
จานหรือเปล่าจ๊ะ
เอาจานนั่นแหละครับเอาจานหนึ่งครับ
จ้ะ
ป้าจับป้าอย่าลืมใส่น้ำตาลนะไม่งั้นไม่อร่อยอ่ะ
จ้ะไปนั่ง
ขออร่อยๆนะป้า
อร่อยอยู่แล้วโถเอ้ย จะไม่อร่อยได้ยังไงล่ะ ตายแล้วว่ะ น้ำตาลยังไม่ได้ซื้อเลยอะ น้ำตาลซองก็หมดเอาไงดีวะเนี่ย คิดก่อน น้ำตาล ใส่ชูรสก่อน ลองใส่น้ำอัดลมดูสิ ชิมหน่อย เฮ้ย อร่อย ได้ละ มาละจ้า
ยังรอหิวแล้วเนี่ย
มาละจ้า คราวนี้หวานกำลังดีลองชิม
ไหนลองชิม
ป้าลองชิมแล้วเนี่ย
เอาพี่เนยชิมก่อน เป็นไง
โอ้โห อร่อยมากชิมดู
เหรอ
โคตรอร่อย
อร่อยอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะหนูเคยมากินก่อนหน้านั้นนะไม่อร่อยเท่านี้เลยอ่ะ
จริงปะเนี่ย
อร่อยมากเลยอ่ะโอ้โหเกินไป หนูไม่ต้องกินละมั้งเกินไป หนูไม่ได้กินละ ขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยว อ่ะเอาไปเลย ป้าอร่อยมากป้า
จ้า สำเร็จ ได้ผลนะเนี่ย ใช้แทนน้ำตาลได้เลย
โอ้โหอร่อยมากเลย เผ็ดด้วย
อร่อยเหรอ
โคตรอร่อย
อยากรู้ว่าป้าแกทำไงให้อร่อยอ่ะ เดี๋ยวหนู
ไปดูดิรอเลย
งั้นเดี๋ยวถ่ายคลิปมาให้ดูนะ
ไป
โอเคปะ รอตรงนี้นะ
เออไปดิ โคตรอร่อยโคตรเผ็ด
นี่ดูดิป้าแกทำไง ป้าเขาก็ปรุงปกตินี่ เฮ้ยป้าใช้น้ำอัดลมเนี่ยนะ เฮ้ยไม่เคยเจอที่ไหนทำแบบนี้มาก่อนเลยอะส่งให้ยาย่าดูดีกว่า เอาไปให้พี่วินเนอร์ดูดีกว่า พี่วินเนอร์พี่วินเนอร์พี่วินเนอร์ดูนี่ดูนี่ ดูดิดูป้าเขาทำดิ
เฮ้ย ป้าใส่น้ำอัดลมเหรอ
เออป้าเขาใส่น้ำอัดลม
ใส่น้ำอัดลมทำไมมัน
อร่อยมาก ทิ้งตังค์ไว้ตรงนี้แหละ ป้าหนูวางเงินไว้ตรงนี้นะคะ
จ้า
อร่อยมากครับป้าไปแล้วป้า
ตอง
ฮะ
ตะกี้ส่งวิดีโอส้มตำอะไรมาให้อาดูอ่ะ
อ๋อวิดีโอนั้นน่ะนะ นี่ดูดิป้าแกทำไง ป้าเขาก็ปรุงปกตินี่ เฮ้ยป้าใช้น้ำอัดลมเนี่ยนะ ส่งให้ยาย่าดูดีกว่า
หูยน่ากินจังอ่ะ ตามตองไปดีกว่า หุยจริงเหรอ
อ๋อร้านอยู่ตรงนั้นอะไปปะ
โอเค นี่มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวยาย่า3 จานเลยเหรอคนเดียวเนี่ย
รู้ไหมส้มตำร้านป้าอร่อยที่สุดใน3โลกเลยค่ะ
ถูกต้องจ้า
อยากกินส้มตำมาก
เดี๋ยวแม่ทำให้
อุ้ยไอโม่วอชฟอนซัน6แม่อยากได้อ่ะ
เอาอยากได้เหรอ หาซื้อได้ที่ไหนจ๊ะ
อ๋อ imoo iPhone Z6 หาซื้อได้ที่ Jaymart AIS DTAC CSC IT City Telewiz TG Phone Kingkong Phone Studio7 Dotlife Banana Central และ Robinson ค่ะ
ไป ยังไม่ตำส้มตำไปซื้อกันก่อน
เย้
ไป
งั้นเดี๋ยวเรากินกันเลยมา ป้าเดี๋ยวหนูเฝ้าร้านให้นะ